ลองฟังเรื่องนี้ให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมต้องรักพ่อแม่ของแฟนคุณ สามีได้พูดกับภรรยาตอนหัวค่ำว่าผมอะคิดถึงคุณพ่อคุณแม่มากเลย พรุ่งนี้ผมอยากจะชวนท่านมาทานข้าวกลางวันกับพวกเรา คุณสามารถจัดการแล้วก็เตรียมข้าวกลางวันสำหรับพวกเราในพรุ่งนี้ได้ไหมภรรยาที่กำลังไถมือถืออยู่ ก็พูดว่า ได้สิชวนมาเลย สามีก็ยิ้มแล้วก็โทรชวนพ่อแม่มาทานข้าวที่บ้าน หลังจากนั้นก็หลับไป วันต่อมาเมื่อสามีเดินลงมาที่ห้องครัว พบว่าบนโต๊ะอาหารหรือในห้องครัวไม่มีอะไรเตรียมไว้เลย เขาจึงได้ไปหาภรรยาแล้วก็พูดว่าผมเห็นว่ามัน 11:30 นแล้วนะที่รัก ตอนนี้ไม่เห็นมีกับข้าวหรือไม่เห็นมีอะไรเตรียมไว้เลย แล้วอย่างนี้ตอนเที่ยงที่รักจะทำกับข้าวทันไหมภรรยาจึงบอกกับสามีว่า ฉันไม่ได้เตรียมกับข้าวอะไรอ่ะเอาจริงๆคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลเดี๋ยวพอพวกท่านมาถึงท่านก็เปิดตู้เย็นหาอะไรทานเอาก็ได้ สามีได้ยินดังนั้นก็โมโหมากแล้วก็พูดกับภรรยาว่าถ้าคุณไม่อยากเตรียมกับข้าวเมื่อวานนี้คุณบอกผมดีๆก็ได้ผมจะได้สั่งกับข้าวมารอไว้แล้วนี่อีกไม่กี่นาทีพวกเขาจะมาถึงแล้วคุณจะให้ผมทำยังไงภรรยาก็บอกว่า เอาจริงๆคุณก็แค่ขอโทษคุณพ่อคุณแม่ไปก็ได้เขารักคุณอยู่แล้วเขาไม่ว่าอะไรคุณหรอกหลังจากนั้นสามีก็โมโหมากแล้วก็หยิบกุญแจรถขับรถออกจากบ้านไปและไม่นานครับประตูก็มีเสียงกริ่งดังขึ้นเมื่อเธอไปเปิดประตูเธอก็ต้องตกใจมากเพราะคนที่เปิดประตูคือคุณพ่อคุณแม่ของตัวภรรยาเองครับพ่อของเธอบอกว่าพ่อขับรถมาไกลมากเลยตอนนี้พ่อหิวมากคุณแม่ก็บอกว่าแล้วลูกเนี่ยทำกับข้าวอะไรไว้ให้พวกเรากินบ้างล่ะภรรยาเลิ่กลั่กแล้วก็วิ่งเข้าไปที่ห้องครัวพร้อมกับหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็รีบโทรหาสามีโดยด่วนนี่เธอถ้าจะชวนพ่อแม่ฉันมาบ้านเมื่อวานนี้ทำไมเธอไม่พูดให้ชัดๆว่านั่นน่ะเป็นพ่อแม่ของฉันสามีของเธอที่ตอนนั้นกำลังขับรถอยู่ชิวๆก็พูดว่าพ่อแม่ของคุณก็เหมือนพ่อแม่ของผมทำไมผมจะต้องบอกว่าเป็นพ่อแม่ของใครด้วยล่ะภรรยาก็พูดสวนด้วยความร้อนใจว่านี่ที่คุณขับรถออกไปอ่ะคุณกำลังจะไปหาซื้อกับข้าวมากินข้าวที่บ้านถูกไหมสามีก็บอกเปล่านะที่เขาขับรถออกมาเขากำลังขับรถไปหาอะไรกินนอกบ้านต่างหากภรรยาก็ยิ่งโกรธเข้าไปอีกแล้วก็บอกว่าทำไมตัวเองเป็นคนแบบนี้แล้วอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ฉันเขาจะกินอะไรล่ะสามีก็จึงได้พูดไปในบลูทูธเบาๆว่าที่รักคุณพ่อคุณแม่ของเราอ่ะท่านไม่ใช่คนอื่นไกลนะเดี๋ยวที่รักก็เปิดตู้เย็นแล้วหาอะไรให้ท่านกินเอาก็ได้เรื่องเล่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล่าที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับเพิ่งมาเคยได้ยินตอนนี้แหละแล้วก็รู้สึกว่ามันสะท้อนชีวิตคู่มากๆผมจึงสรุปมาได้ดังนี้ครับว่าพ่อแม่ของใครใครก็รักและเมื่อเรารักใครสักคนจนถึงขั้นแต่งงานกับเขาเราก็อยากให้เขารักพ่อแม่ของเราด้วยครับเมื่อคุณอยากจะรักษาสายสัมพันธ์และมีชีวิตคู่ที่ดีจงให้เกียรติพ่อแม่ของแฟนคุณเหมือนกับที่คุณให้เกียรติพ่อแม่ของตัวเองครับแล้วชีวิตคู่ของคุณทั้งสองจะยืนยาวแน่นอนครับ